ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับแกงป่าไก่กันนะครับผม เริ่มกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผัดแกงให้หอม เราก็จะใส่ พริกแกงลงไปครับ มาผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ เราผัดไฟอ่อนๆพอครับไม่ต้องผัดไฟแรง โอ้โห ฉุนมากครับ พอพริกแกงหอมแล้วนะครับเราก็จะใส่กระชายกับรากผักชีลงไปครับ เลย นี่ครับ เราผัดเรื่อยๆให้มันหอมนะครับ เราจะทำแกงป่ากันนะ พอพริกแกงหอมแล้วอะไรแล้วใส่ไก่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ ผัดเนื้อไก่ให้เข้ากับพริกแกงป่านั่นเอง ไก่เราก็จะไม่คาวครับ ไก่เราจะได้มีรสชาติ พอเราผัดได้สักพักหนึ่งไก่เข้ากับเนื้อพริกแกงเราก็ใส่น้ำลงไปครับ เทน้ำลงไปเทน้ำลงไปนะครับ โอ้โห โคตร จุดนะครับ เราก็ต้มไปให้ไก่สุกก่อนนะครับ ต้มไปเรื่อยๆให้ไก่สุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูครับตอนนี้นะครับ แกงป่าของเราก็ได้เดือดแล้วนะครับไก่เป็นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปรุงตามใจเราชอบเลยครับ น้ำปลาหน่อยน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยครับ ใส่น้ำปลาไปหน่อยเดียวพอครับ เพราะพริกแกงเรามีความเค็มอยู่แล้ว ต่อไปเราก็ใส่มะเขือครับ ใส่มะเขือลงไปครับ มะเขือก็จะมีมะเขือพวงกับมะเขือข้ามแรงนะครับ ใส่มะเขือกับข้าวโพดอ่อนครับนี่ครับให้เป็นสีสันนิดนึง อืม นี่ครับเดี๋ยวพอเดือดอีกทีเราก็ใส่ใบกะเพราได้เลยครับ นี่ครับใส่กะเพรา สูตรสูตรที่บ้านผมจะใส่พริกขี้หนูสดไปด้วยนะครับ อืมเพื่อความนัวและความเผ็ดโดดๆหน่อย ให้มันลูกโดดครับ เอาใส่ใบกะเพราลงไปครับเพื่อความหอมครับบ้านผมต้องใส่ใบกะเพรา ที่ไหนไม่ใส่แต่บ้านผมใส่ครับ ใบกะเพราลงไป อืม นี่ครับปิดแก๊สเลยครับเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานครับ นี่นะครับแกงป่ายั่วๆครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองชิมก่อนครับ ว่าจี๊ดจ๊าดไหม <coughs> สุดยอดครับ